สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาห้องสมุดในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับคุณครูนุ่นเช่นเคยนะคะลูก นักเรียนคะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับภาคเรียนที่หนึ่ง เด็กๆก็ได้เรียนนะคะในเรื่องของคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามไปแล้วใช่ไหมคะลูก สอง การเขียนคำอ่านของคำ การอ่านนะคะ การอ่านในใจและการอ่านออกเสียงนะคะลูก และที่สำคัญที่สุดก็คือการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน สำหรับวันนี้นะคะลูกคุณครูขอทบทวนบทเรียนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะลูก สิ่งที่ครูเน้นย้ำอยู่เสมอก็คือคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานค่ะคำเป็นหน่วยของภาษาที่สื่อถึงความหมาย ซึ่งประกอบด้วยพยางค์หนึ่งพยางค์หรือมากกว่าก็ได้นะคะ ปกติแล้วในแต่ละคำจะมีรากศัพท์ของคำแสดงถึงความหมาย และที่มาของคำนั้น โดยการนำคำหลายคำประกอบกัน จะทำให้เกิดวลีหรือประโยคซึ่งใช้ในการสื่อสารสื่อความหมายค่ะ เด็กๆคะคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดนะคะลูก เด็กๆต้องรู้ต้องทราบอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการอ่านคำได้ถูกต้องค่ะ คำในภาษาไทยนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องคำนึงถึงนั่นก็คือการอ่านคำได้อย่างถูกต้อง สมมติว่ามีคำหนึ่งคำ คำคำนั้นเด็กๆต้องอ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องนะคะลูก สองค่ะ การเขียนคำได้อย่างถูกต้องนะคะ นี่ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะลูก การเขียนคำได้อย่างถูกต้อง ถ้ามีหนึ่งคำมาให้พวกเรานะคะ และให้พวกเราเขียนคำ เด็กๆต้องเขียนได้นะคะลูก คำจะประกอบไปด้วย พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ รู้ความหมายและสามารถนำคำนั้นไปใช้ได้อย่างถูกต้อง เมื่อเด็กๆอยากจะทราบความหมายของคำในแต่ละคำ เด็กๆควรเปิดพจนานุกรมนะคะ ค้นคว้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรือสอบถามผู้รู้ก็ได้นะคะ และนำคำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานแต่งประโยค หรือเอาไปสื่อสารก็ได้ค่ะ หากนักเรียนนะคะ รู้ว่าคำในภาษาไทยอ่านคำได้อย่างถูกต้องได้อย่างไร รู้ว่าคำในภาษาไทยเขียนคำได้อย่างถูกต้องได้อย่างไร และรู้ความหมายนำคำไปใช้ได้อย่างถูกต้องได้อย่างไรแล้ว หากนักเรียนนะคะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้คุณครูเชื่อว่าหนึ่งเลยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจะต้องดีขึ้นนะคะ สอง เด็กๆจะต้องมีเสน่ห์ในตนเองนะคะ เพราะอะไร เพราะเด็กๆนะคะ ใช้คำในภาษาไทย คำของบรรพบุรุษไทยนะคะ คำของบรรพบุรุษที่สร้างไว้ไปใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูขอทบทวนในเรื่องคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานก่อนนะคะลูกคุณครูมีคำถามนะคะมีโจทย์มาถามนักเรียนว่าคำในข้อใดเขียนถูกคำในข้อใดเขียนถูก อ่าตัวเลือกแรกค่ะซาบซึ้ง ซาบซึ้งตัวเลือกที่สองค่ะซอกแซกซอกแซกและตัวเลือกที่สามค่ะซ่อนรูปคำในข้อใดเขียนถูกต้องคะเรามาพิจารณากันทีละข้อนะคะลูกซาบซึ้งเขียนถูกต้องหรือยังคะ ซาบซึ้งอ่านว่าซาบซึ้งอ้าวซาบซึ้งประกอบไปด้วยซอโซ่ใช่ไหมคะอ่าสระอา นะคะบอใบไม้นะคะซอโซ่สระอึงองูไม่โทซึ้งนะคะซออาบอซาบซออึงอซึงไม่โทซึ้งนะคะลูกจะต้องเปลี่ยนจากทอรอนะคะทอรอตรงนี้นะให้เป็นซอโซ่นะคะถึงจะเป็นคำที่ถูกต้องนะคะต่อไปซอกแซกค่ะซอกแซกเขียนถูกต้องไหมเอ่ย ซอกแซกนะคะยังเขียนไม่ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่ามีไม้ไต่คูใช่ไหมเอ่ยซอกแซกไม่มีไม้ไต่คูนะคะซออกอซอกซอแอกอแซกไปเลยนะคะส่วนคำที่เขียนถูกต้องนะคะคือคำว่า ซ่อนรูปค่ะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะลูกคำในข้อใดเขียนถูกคำในข้อใดเขียนถูกตัวเลือกแรกค่ะญาติพี่น้องตัวเลือกที่สองนะคะจักสานหรือตัวเลือกที่สามโฆษณาญาติพี่น้องจักสานหรือโฆษณาเรามาช่วยกันคิดพิจารณากันทีละข้อนะคะญาติพี่น้องญาติพี่น้องเขียนถูกต้องหรือยังคะ ถูกต้องใช่ไหมคะแต่ขอดูตัวเลือกตัวต่อไปนะคะเผื่อว่าข้อนี้มีคำที่เขียนถูกต้องทั้งสามคำเลยนะคะลูกจักสานเขียนถูกต้องหรือยังคะ จักสานเขียนผิดนะคะจักสานไม่มีรอเรือนะคะไม่มีรอเรือจออะกอจักสออานอสารไปเลยนะคะต่อไปค่ะโฆษณาค่ะโฆษณาเขียนถูกต้องหรือยังคะลูก เขียนผิดนะคะโฆษณานะคะนาต้องใช้นอ เนนนะคะสระอาค่ะ โฆษณานะคะสระโอคอระฆังสอฤษีนอเนนสระอาค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบญาติพี่น้องนะคะคำตอบนะคะคำในข้อใดเขียนถูกต้องคือคำว่าญาติพี่น้องค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูในส่วนของความหมายของคำนะคะคำในข้อใดมีความหมายว่าบินไปมาอย่างผาดโผน เด็กๆคะการที่เรานะคะจะนำคำไปใช้หรือแต่งเนื้อเรื่องแต่งประโยคนะคะนักเรียนจะต้องรู้ความหมายของคำเสียก่อนดังนั้นคุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆว่าคำในข้อใดมีความหมายว่าบินไปมาอย่างผาดโผนตัวเลือกแรกเฉียบแหลม ตัวเลือกที่สองค่ะฉวัดเฉวียนหรือตัวเลือกที่สามฉลาด เฉียบแหลม ฉวัดเฉวียน ฉลาด คำตอบคือ ฉวัดเฉวียนค่ะ ฉวัดเฉวียนนะคะ มีความหมายว่าบินไปมาอย่างผาดโผนค่ะ ต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไปนั่นก็คือการอ่านนะคะ ที่คุณครูอยากจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะลูก การอ่านมีการอ่านในใจและการอ่านออกเสียงใช่ไหมคะลูก การอ่านในใจนะคะ หมายถึงการที่เรานะคะอ่านโดยที่ไม่ต้องเปล่งเสียงออกมานะคะ และนำความคิดนั้นไปใช้ ส่วนการอ่านออกเสียงคือเปล่งเสียงออกมาเป็นคำพูดเป็นถ้อยคำนะคะ และ เพื่อสื่อสารให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจนะคะ เป็นคำพูดเปล่งเสียงออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำและอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ สิบ ข้อดีของการอ่านหนังสือทุกวัน ไม่ว่าเด็กๆนะคะ จะเลือกการอ่านหนังสือประเภทการอ่านในใจ หรือการอ่านออกเสียงนะคะ ล้วนแต่มีข้อดีส่งผลดีให้กับตัวนักเรียนทั้งนั้นนะคะ เด็กๆคะ สิบ ข้อดีของการอ่านหนังสือทุกวัน เมื่อเด็กๆมีนิสัยรักการอ่าน ชื่นชอบการอ่านหนังสือเป็นประจำเป็นชีวิตจิตใจนะคะ จะส่งผลดีให้กับเด็กๆดังนี้ค่ะ หนึ่งเลย ป้องกันโรคความจำเสื่อม เด็กๆคิดว่าใช่ไหมคะ สำหรับคุณครูแล้วนะคะ คุณครูคิดว่าใช่นะคะ การอ่านหนังสือทำให้ป้องกันโรคความจำเสื่อม เพราะว่าอะไร เพราะสมองของเรานะคะ มีทักษะกระบวนการคิดต่างๆเป็นระบบนะคะ หากไม่ใช้นะคะ ความจำก็จะเสื่อมลง ดังนั้น การอ่านหนังสือป้องกันโรคความจำเสื่อมค่ะ ต่อไปลดความเครียดนะคะ หนังสือแต่ละเล่มนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านนะคะ เด็กๆก็จะเกิดความเพลิดเพลินนะคะ เมื่อเครียดจากการเรียนหนังสือหนักๆมานะคะ หรืออ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบนะคะ ทดสอบอะไรต่างๆนะคะ เด็กๆเครียดมากเลยนะคะ หยิบจับหนังสือการ์ตูนนวนิยายที่เด็กๆชื่นชอบมา ก็จะทำให้ลดความเครียดลงได้นะคะ ต่อไปเพิ่มสมาธิและความตั้งใจ เด็กๆคิดว่าจริงไหม สำหรับคุณครูคุณครูคิดว่าจริงค่ะ การอ่านหนังสือทำให้พวกเรามีสมาธิมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจดจ่อกับเรื่องเรื่องนั้นใช่ไหมคะ และมีความตั้งใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเพิ่มความจำนะคะ จริงแท้แน่นอนค่ะ การอ่านหนังสือทำให้เพิ่มความจำนะคะ เพราะว่าสมองนะคะของเรามีกระบวนการคิดเป็นทีละขั้นทีละขั้นทำให้พวกเรานั้นมีความจำที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เพิ่มทักษะการเขียนนะคะ เด็กๆคะ การอ่านนะคะ การอ่านนะคะ ก็จะมีเราอ่านบทความงานเขียนของแต่ละคนแต่ละท่านของนักเขียนใช่ไหม ถ้าเราชื่นชอบงานเขียนของใคร เราก็สามารถนำมาพัฒนาปรับปรุงใช่ไหมคะ ทักษะการเขียนของเราให้ดีขึ้นได้นะคะ ต่อไปค่ะ เพิ่มความรู้ค่ะ การอ่านหนังสือทุกวันนะคะ เพิ่มความรู้แน่นอนนะคะ ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะคะ เด็กๆก็จะมีความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ เราสามารถตีโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ อ่านคิดวิเคราะห์ของเรื่องเรื่องนั้นได้เลยนะคะ รู้คำศัพท์มากขึ้น จริงไหมเอ่ย จริงนะคะ ยิ่งตอนนี้มีคำศัพท์ภาษาต่างประเทศนะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาต่างๆนะคะ เข้ามาในประเทศไทยอย่างมากนะคะ ก็จะทำให้พวกเรานั้นรู้คำศัพท์มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปให้ความบันเทิงค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ หนังสือแต่ละเล่มนะคะ มีความบันเทิง มีความเพลิดเพลินนะคะ อยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว แล้วแต่คนแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน แต่คุณครูเชื่อว่าหนังสือนะคะทำให้พวกเราบันเทิงจิตใจของเราได้นะคะ ต่อไปสิ่งสุดท้ายที่สุดช่วยผ่อนคลาย เด็กๆคิดว่าจริงไหมคะ จริงนะคะ การอ่านหนังสือทำให้เรานะคะช่วยผ่อนคลายนะคะทำให้เรานั้น สงบลงนะคะ มีสมาธิตั้งใจป้องกันอะไรต่างๆมากมาย เด็กๆคะเห็นไหมคะ สิบข้อดีของการอ่านหนังสือทุกวัน ดังนั้นเรามาอ่านหนังสือกันนะคะ สำหรับเนื้อหาบทเรียนนะคะ ที่เราจะได้เรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ซึ่งเราก็เขียนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่กอไก่จนถึงนอเนนใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นดอเด็กถึงหอนกฮูกนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะลูก ต่อไปค่ะ การตั้งคำถามและการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านค่ะ โดยที่คุณครูจะมีเนื้อเรื่องบทความมาให้พวกเราอ่านนะคะ เด็กๆก็ตั้งคำถามด้วย ตอบคำถามด้วย หรือนะคะ คุณครูตั้งคำถามให้แล้วให้พวกเราตอบคำถามนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ การจับใจความสำคัญของเรื่องนะคะ โดยที่คุณครูจะมีบทความเนื้อเรื่องให้แล้วให้พวกเราจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ลูกคุณครูก็ได้แนะนำรายวิชา เนื้อหารายวิชาที่เราจะได้เรียนในภาคเรียนที่สองให้พวกเราแล้วนะคะ ต่อไปครั้งหน้าคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนและทบทวนบทเรียนนะคะ พาเด็กๆไปทำความรู้จักคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานนะคะ ในหมวดของดอเด็กและตอเต่า เตรียมความพร้อมให้ดีนำพจนานุกรมมาให้พร้อมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ